สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธครับ พุธที่ แปด พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแหมเมื่อวานนี้คงจะชุ่มฉ่ำ <laughs> ฝนตกนะ โอ้โห อากาศเปลี่ยนปังขึ้นมาทันทีครับ เมื่อวานนี้ โอ้โห เมื่อวานอยากเหงื่อออก <laughs> เมื่อวานทั้งวันเหงื่อไม่ออกเลย ฝนลงมานะครับ แล้วก็ครึ้มคิดว่าหลายหลายหลายพื้นที่ก็น่าจะโดนฝนกันนะครับ แต่ว่าต้องสำคัญคือต้องรักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าอยู่ๆอากาศเปลี่ยนนะ โอ้โห แล้วเมื่อวานนี้ช่วงเย็นช่วงค่ำแมลงบุก เพราะว่าอะไร หลังจากที่มันร้อนมานาน แมลงแมลงก็ก่อตัวเสร็จแล้วเจอฝนฝนปุ้งโดนรังแม่งก็แตก โอ้โห เยอะมากเมื่อวานนี้แมลงนะ ก็ต้องระวังกันนะ แต่ก็ดีอากาศเย็นนะ ขอให้ ขอให้ฤดูฝนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด <laughs> เหมือนอย่างที่ฤดูร้อนก็ทำนะ คือร้อนชิบหายเลย อ่า เพราะฉะนั้นฝนก็ลงมานะครับ ฝนก็ลงมานะ ทำให้ร่างกายค่อนข้างสดชื่นหน่อย เช้านี้ก็แหมเสียงนกเสียงกาก็เต็มที่ อ่ะ เดี๋ยวมาว่าอะไรเรียงกันครับ หลายเรื่องหลายประเด็น โดยเฉพาะมีคนถามว่าทำไมมั่นใจจังเลย มั่นใจมากนักเหรอ จะชนะแมนยูได้ <laughs> เดี๋ยวมาตอบให้นะครับ อ่ะ ขายของก่อนนะครับ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะ โอ้โห นี่เป็นน้ำเย็นเลย ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับ องุ่นแดงด้วย แล้วก็จากการวิจัยเขาบอกมาแล้วว่าองุ่นแดงเนี่ยมีสารมีโปรตีนนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายมีความสดชื่นนะ ช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกายนะครับ ช่วยดูแลอวัยวะ ช่วยยืดอายุการใช้งานอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับ ทำให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยจริงๆครับ หลายท่านก็ซื้อทานเอง บางท่านก็ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ โอ้ แล้วก็ผลตอบรับดีมากก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เป็นน้ำเย็นนะ จัดก่อน อือหือ หนึ่งหลอดครับผม ยี่สิบเม็ดครับ หกร้อยยี่สิบบาท ส่งทั่วไทย สนใจสกิปทางได้เลยนะ เม็ดฟูแดง แรงฤทธิ์ หลายเจ้าแม่งเอาไปใช้คำว่าเม็ดฟูชะลอแก่ โอ้โห น่าตบปาก ไม่มีมาแก่เกิดใช่ไหม เออ แหมไปใช้เป็นเม็ดฟูชะลอแก่ มันคิดได้ไงวะ <laughs> นะครับ อ่ะ เอาประเด็นก่อนเมื่อวานนี้ <coughs> หลังจากที่ผมบอกเงื่อนไขนะครับ บอกเงื่อนไขแล้วก็โอกาสในการที่ถ้า Arsenal ของเราจะคว้าแชมป์ในปีนี้ เปิดไหมยังวะ อ๋อ เปิดแล้ว ถ้า Arsenal ของเราจะคว้าแชมป์ในปีนี้ ด้วยเงื่อนไขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ บอกไปหมดแล้ว นะ แล้วก็บอกอีกเช่นกันครับว่า เตรียมพร้อมรับสภาพเสมอถ้าอะไรจะเกิดขึ้น และถ้าซิตี้เขาเก่งพอแกร่งพอสามแมตช์สุดท้ายเขาชนะ ก็ก็ต้องยินดีกับเขานะ แล้วเราก็ต้องยอมรับสภาพ แต่ถ้าเผื่อเกิดพลิกล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างที่บอกไปเต็มๆคลิปเมื่อเมื่อวานนี้ เข้าไปดูให้จบก่อนจะเข้ามาแซะ ก่อนที่จะเข้ามาถาม นะ แล้วก็บอกเลยบอกว่าถ้าเผื่ออย่างทีมเราถ้าเผื่อไปพลาดท่าแพ้กับแมนยูก็ถือว่าจบก็จบกัน เพราะอะไรหนึ่งสองสามบอกไปหมด มึงกลับไปแหกตาไปดูคลิปใหม่ก่อนที่จะมาแซะอะไรที่แบบ เออมีความมั่นใจทำไมมั่นใจมากเลยจะชนะแมนยูจะชนะเอเวอร์ตันถึงรังเอ่อถึงรังไอ้แมนยูถึงบ้านเขาเพราะอะไรเหรอแล้วส่งส่งไอ้ตุ๊กตามา <laughs> เอาคำตอบของผมสั้นๆนะทีมแมนยูมึงกากไง ชั่วโมงนี้กากกากสุดๆละ เออเอาเงี้ยนะเมื่อวานพูดเหตุผลมาแล้วไม่ฟังแต่อยากจะฟังแบบก้นลึกก็คือแมนยูมึงกาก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  <laughs> โอเคไหม ชัดไหม เพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้ เพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้ โอเค ครั้งล่าสุดที่เราบุกไปชนะแมนยูได้ก็น่าจะปี สองพันยี่สิบ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมันโควิดหรือเปล่าที่โอมาเบยองยิงอ่ะ นั่นคือแมตช์สุดท้ายที่เราบุกไปชนะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะ แมนยูตอนนี้เป็นทีมที่ยิงประตูคู่แข่งได้ผ่านมา สามสิบห้า นัดยิงประตูคู่แข่งได้ ห้าสิบสอง เสียประตูให้คู่แข่ง ห้าสิบห้า คือตอนนี้แต้มลูกเสียได้เสียมึงติดลบนะทีมแมนยูมึงติดลบสามนะ และที่น่าตกใจ ไม่ต้องพูดพูดถึงตัวนักเตะบาดเจ็บนะไม่ต้องมาอ้างนะนักเตะบาดเจ็บบาดเจ็บถ้านักเตะบาดเจ็บมันก็ต้องวิธีมีวิธีการจัดการมีวิธีการจัดการกับนักเตะมีวิธีการจัดการที่จะเอานักเตะคนไหนที่เหมาะสมลงในลงสนามมีวิธีการจัดการที่จะเล่นกับคู่แข่งยังไง ไม่ใช่ตะบี้ตะบัน มีวิธีการจัดการ ทีมกากโค้ชนึงก็ห่วยแตกเออเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า นะครับ จุดสำคัญคือแต่ละแมตช์ เอาตรงๆนะแต่ละแมตช์แมนยูถูกคู่แข่ง เข้าไปล่อเป้า ถูกคู่แข่งมีโอกาสเข้าไปล่อเป้า ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อเกม และ ทีมที่เล่นกับแมนยู แต่ชื่อชั้นแต่ละแต่ละทีมไปไล่ดูเอา เออ <laughs> ล่าสุดเจอคริสตัลพาเลซโดนคริสตัลพาเลซส่องไปยี่สิบกว่าหนมั้ง มันไม่ได้สี่ประตูมันก็แปลกแล้ว นี่คือคุณภาพไง คือคุณภาพไง นะครับแล้วมาถามว่ามั่นใจยังไงว่าจะชนะแมนยู ก็นี่ไง ก็นี่ไง ตอนนี้ Arsenal ยิงไปแปดสิบแปดลูก ยิงไปแปดสิบแปดลูกและไปเจอกับทีมที่พร้อมที่จะกวักมือเรียกเข้ามายิงประตูเลยประตูกูเหนียวโอนาน่า <laughs> เข้ามาเลยเข้ามาเลย ต่อให้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็มั่นใจ นะครับต่อให้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็มั่นใจ อย่าลืมนะ เราเป็นทีมเยือนที่น่ากลัวมากๆหลายครั้งต่อหลายครั้งที่เราไปเล่นในบ้านเขายังไม่ทันจบครึ่งแรกแฟนบอลเจ้าถิ่นออกนอกสนาม กี่ครั้งมาแล้ว กี่ครั้งมาแล้ว <laughs> อ่าเราเป็นทีมเยือนนี่เราไม่กลัวเลยนะครับ มา นะเวสต์แฮม นะอะไรนะหลายๆทีมที่โดนของเราอ่ะเชฟยูพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น นี่คือความมั่นใจแต่มันมีความมั่นใจที่มันมีเหตุและผลรองรับไง นะ หลายคนบอกคุณก็ไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็น่ากลัวนะในขณะที่คุณเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดคุณยังโดนทีมบางทีมเข้ามาตบอ่ะ <laughs> นะอันนี้น่าจะเข้าใจนะ โอเคป่ะ มั่นใจเพราะว่าทีมตอนนี้แมนยูหุ่นกากมากเลยอ่ะ และก็บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ถ้า Arsenal กล้าที่จะไปแพ้กับแมนยูในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยฟอร์มแบบนี้ชั่วโมงนี้ ก็ไม่สมควรที่จะเป็นแชมป์ ไม่สมควรที่จะเป็นแชมป์ จริงๆ ทีมอื่นเขาบุกไปตบแมนยูถึงถิ่นเละเทะเลยอ่ะ <laughs> และฟอร์มของเราเป็นแบบนี้ ถ้ากล้าบุกไปแพ้แมนยู ก็ไม่สมควรเป็นแชมป์สำหรับ Arsenal พูดไปหมดแล้วเมื่อวานพูดไปคิดว่าเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วด้วยเหตุและผลต่างๆเพราะฉะนั้นกลับไปดูให้จบก่อนจะเข้ามาแซะอะไรที่มันดูดูจัดง่าวภาษาภาษาภาษาเหนือก็บอกจัดง่าว <laughs> โอเคนะเออและเดี๋ยวว่ากัน ถ้ามันพลิกเล่ามาก็ไม่สมควรเป็นแชมป์ก็แค่นั้นเองไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเออนะ ความจริงมันการเป็นการเป็นแฟน Arsenal เนี่ยมันค่อนข้างน้อยใจนะ น้อยใจในใน ในการสื่อข่าวในการอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูแล้วคนที่เป็นแฟน Arsenal จะเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่มันจะมาเข้ามาก็มีนะแต่ว่า อยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชนค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเราจะมีอะไรทีนะพวกสื่อสารมันก็จะเอาไปเขียนนู่นเขียนนี่ล่าสุด ล่าสุด โป๋เป๋ทีวี <laughs> โป๋เป๋ทีวีซึ่งอ่าคอลัมนิสต์เขาเขาเป็นแฟนเด็กผีโป๋เป๋ทีวีนะหลายคนคงรู้จักช่องนี้นะโป๋เป๋ทีวี แล้วก็สยามกองแก๊งกองแก๊ง <laughs> นะคอลัมนิสต์ก็เด็กหงก็เด็กผีเพียบ ก็ตีข่าว Arsenal เมื่อวานนี้เรียกทัวร์ให้มาลงด่าทีมซะงั้น เตรียมรถแห่แล้ว Arsenal เตรียมรถแห่สตาร์ทรถรอแล้วเพื่อจะเตรียมฉลองแชมป์ มันพาดหัวข่าวอย่างเงี้ย เล่นในหน้า ในโลกโซเชียลเสร็จไปเล่นในทีวีต่อ <laughs> โป๋เป๋ทีวี <laughs> ไอ้ห่วยที่หาย สตาร์ทรถรอแล้ว Arsenal ไม่รอสตาร์ทรถรอ เตรียมฉลองแชมป์แล้วทัวร์ลงเนี่ยเข้ามาด่ากันนะทีมกูโดนด่าไม่พอใช่ไหม <laughs> เรียกทัวร์มาด่าโอ้ยรีบเหรอ เดี๋ยวก็ว่าวหรอกนู่นนี่นั่นตอนนี้ฉายาคือว่าว แล้วก็ยามเฝ้าถ้วยใช่ป่ะ <laughs> เยอะแยะเลยเออเยอะแยะเลยแต่ทีมพวกที่มึงมาแซะเนี่ย ปีนี้พวกมึงไม่ชนะกูบอกให้ เออ เนื้อในจริงๆเขาเตรียม เตรียมรถเตรียมไหมเตรียมแล้วก็เขาต้องทำเรื่องขอไปที่สภาเมืองของลอนดอน เป็นการเตรียม แต่เข้าใจในบริบทเข้าใจในเนื้อหาแต่มันเนื้อหามึงไม่มีเนื้อหามึงบอกว่าเตรียมรถแห่ <laughs> เตรียมรถแห่จริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะฉลองทีมดูล่าสุดดูล่าสุด เลสเตอร์ซิตี้เขาฉลองแชมป์ จากอ่าเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาพรีเมียร์ลีกคุณไปดูคนนี่คนแม่งเป็นแสน คนเป็นแสนเลยเข้ามาฉลอง อะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น การจราจรติดขัด แน่ๆเลย ติดขัดนะ เสียงดังไหมรถแห่ฉลองแชมป์ไม่ใช่รถรถอ่า อ่าไอถวายกฐินไม่ใช่รถต้องเงียบๆอันนี้รถฉลองแชมป์ คนแม่งก็เข้ามาเสียงเอะอะเสียงดังเสียงดังจากลำโพงรถที่เย่เย่เย่ใช่ไหมเขาก็ต้องฉลองกันอย่างนี้ใช่ป่ะประกาศดังเย่เย่เย่ลำโพงอ่ะ นะแฟนบอลก็เย่เย่เย่เมาเละ มันก็อาจจะสร้างความรำคาญสร้างความไม่สะดวกสบายให้กับเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่ เช่นกัน ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันต้องมีการขออนุญาตครับ เนื้อหาจริงๆคือสโมสร Arsenal ทำการยื่นเรื่องขออนุญาตสภาเมือง เขตอาจจะเป็นง่ายๆของเราคือขออนุญาตเขตนะเป็นเปรียบเสมือนบ้านเรานะขออนุญาตเพื่อเตรียมตัวไว้ในกรณีที่ว่าถ้าเผื่อได้แชมป์จะได้ เป็นการขออนุญาตเขาว่าในตัวว่าอาจจะมีการฉลองนะอาจจะมีคนนี่นั่นนะ เป็นการขออนุญาตเบื้องต้น การทำพวกนี้มันไม่ใช่ขอวันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับมันก็มีการยื่นหนังสือนะใช่ป่ะอ่าพิจารณาแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่เขาก็ต้องเตรียมไว้ เช่นกัน นะเพราะฉะนั้น คือเสนอเนื้อหาเนื้อข่าวมันต้องไปให้แบบให้ครบไงไม่ใช่เอาเสนอข่าวเอายอดไลค์แล้วก็แม่งเรียกเม็ดยอดเม็ดมาให้ทัวร์มาลงทีมมากู โอ้โหเข้ามาเลยเลย รีบเลยโอ้โหปล่อยแม่งเถอะเอาอีกอะไรเงี้ย โอ้โหนะเขาถึงบอกไงว่า คนที่เป็นแฟนปืนนะต้องแข็งแรงมากๆเออต้องแข็งแรงมากๆเพราะว่าเราไม่ค่อยมีคนที่เขามีปากมีเสียงเท่าไหร่ในวงการ เขามีแต่คนเกลียดอ่าพูดง่ายๆมีคนเกลียดทั้งผีทั้งหงอะไรพวกเนี้ยเขาอยู่ในวงการพวกนี้ไอ้ไก่เกยนะโหที่พร้อมที่จะแซะพร้อมที่จะกัดเราตลอดเวลานะครับเพราะนั้นก็ ก็ต้องเอาผลงานไปสู่โดยเฉพาะปีนี้ผลงานเราดีก็อาจจะมีการแบบอิจฉาตาร้อน <laughs> อิจฉาตาร้อนนะแต่ผมคนนึงผมไม่ยอมและผมไม่ยอมมองผ่านด้วยผมไม่ชอบการนำเสนอข่าวแบบนี้นะครับเพราะนั้นคือเสนอแบบตรงไปตรงมาสบายใจดีกว่าเสนอแม่งให้หมดว่าอะไรเพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่ เขาก็ต้องมีการขออ้าวพูดง่ายๆแมนซิตี้ตอนนี้เขาก็ต้องมีการขอแล้ว เพราะอะไรโอ้โหเดี๋ยวแชมป์เอฟเอครับด้วยเว้ย นะเจอทีมกากแมนยูโอ้มีสิทธิ์ชนะอยู่แล้ว <laughs> แชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีโอกาสอีกเอ้าเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องขออนุญาตสภาเมืองแมนเชสเตอร์เช่นกัน ขออนุญาตไม่ใช่เอ้ยปุ๊บปั๊บแม่งเอ้ย เด็กๆขึ้นรถชูถ้วยแห่รถเลยมันไม่ได้ <laughs> การจราจรติดขัดโอ้โหชาวบ้านก็ด่าไปหา ถูกว่ามันต้องมีการขอการเป็นขั้นตอนระบบระเบียบอะ <laughs> หัดเข้าใจด้วยเออนะ <laughs> นะ <laughs> เหนื่อยกับพวกแม่งจริงพวกสื่อพวกเนี้ย <laughs> นะครับอ่ะมาของเราเล็กน้อยข่าวของเราเล็กน้อยที่เกี่ยวกับเรื่องของ ที่เมื่อวานบอก เรื่องของการที่จะเข้าจะออกนะครับพี่เทพเดวิดออนสตีนนะผมจะมีสองเทพนะพี่เทพเดวิดออนสตีนพี่เทพฟาบริซิโอโรมาโนนะครับกับพี่เทพอีกท่านคือท่านคือท่านพี่ชารุวัฒน์นะที่เป็นสายข่าวจะนอนสามคนนี้แหละครับที่ผมติดตามแล้วก็ข่าวของพวกพี่ๆเขานี่แหละที่ผมเอามาแปลแล้วเอามาถ่ายทอดแล้วผมคิดว่าเป็นข่าวที่ชัวร์แล้วก็ตรงไปตรงมานะท่านพี่เดวิดออนสตีนบอกรายงานแบบเป๊ะๆเลยบอกว่า Arsenal เตรียมปล่อย <laughs> อย่างที่บอก เอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียนะครับในซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากที่ต้องยอมรับนะครับว่า เวลาในการลงสนามของเจ้าหนูเอ็ดดี้เราในฤดูกาลนี้ น้อยลงน้อยลงและน้อยลง และจะน้อยลงเรื่อยๆถ้าน้องมัน ไม่พัฒนาไม่แสดงศักยภาพให้มากกว่านี้หรือ หรือ เอ็ดดี้มาสุดทางแล้ว มันทำให้พี่เทพเดวิดออนสตีนบอกเลยนะครับแล้วก็ มีหลายคนมีหลายทีม มีหลายคนหลายทีมให้ความสนใจในตัวของเอ็ดดี้ เอ็น เค ที นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ Arsenal เองจะปล่อยมีครับเพราะว่าเราก็มีโครงการที่อยากจะได้ศูนย์หน้ามาหลายคนไม่ว่าจะเป็นของเกียวเคเลสเดี๋ยวผมค่อยดูค่อยพูดถึงเกียวเคเลสนะ ไอคนนี้เป็นเด็กที่เมื่อก่อนเมื่อปีก่อนเพิ่งย้ายจาก โคเวนตี้จำไม่ได้นะน่าจะย้ายจากจากอังกฤษนี่แหละแล้วก็ไปดัง ที่สเปนที่โปรตุเกสนะแล้วก็โอ้โหมีข่าวกับ Arsenal เยอะมากเกียวเคเลสเดี๋ยวผมค่อยเอารายละเอียดมาคุยกันอีกทีไหนจะมีของเชสโก้รวมถึงอีซักด้วย นะที่ Arsenal ให้ความสนใจครับ ความสนใจของอีแวนโทนี่อีแวนเทนี่ตอนนี้ลดน้อยลงไปหน่อยนะ <laughs> ลดน้อยลงไปหน่อยนะครับกลายเป็นพวกนี้ขึ้นมาแทนแล้วก็มีข่าวได้รับความสนใจอีกทีมหนึ่งครับที่มีข่าวเลยอยากจะได้แพ็คคู่ อยากจะได้แพ็คคู่ก็คือในรายของอ่าเอสไอเอมิลสมิธโลรวมถึงตัวของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียด้วยนั่นคือทีมอิปสวิชทาวน์นะครับอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นเนี่ยขึ้นมาแล้วนะ ปีหน้าขึ้นมาลุยในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วมีความสนใจอยากจะได้ทั้งเอมิลสมิธโลและในรายของเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียอยากจะได้แพ็คคู่ก็คงเดี๋ยวคงจะ มาติดต่อเพราะว่าในการเสริมทีมของฟุตบอล ในลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยขึ้นมาถ้าไม่มีการเสริมทีมที่แข็งแกร่งครับขึ้นมาปีเดียวก็ลง <laughs> ใช่ไหมเราก็เห็นหลายครั้งแล้วถ้าขึ้นมาแบบโอ้ไม่มีการแบบเสริมทัพเสริมทีมเอาทีมชุดเดิมขึ้นมานะเต็มที่จริงๆอาจจะปีเดียว นะเต็มที่จริงๆอาจจะอยู่ได้อีกปีนึงหรือไม่ก็ขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยเราก็เห็นหลายๆครั้งเพราะฉะนั้น อิปสวิชทาวน์ที่เพิ่งขึ้นมาเนี่ยเขาคงจะต้องหาทางที่จะ ทำเอาตัวนักเตะผู้เล่นเพื่อเอามา support เพื่อที่จะต่อสู้กับในพรีเมียร์ลีกได้เพราะฉะนั้น เมื่อมามีข่าวนี้ก็มีโอกาสนะเพราะไหนไหนไหนก็เคยบอกนะว่าถ้าเผื่อคนใดที่ไม่อยู่ในแผนการนำทีมก็น่าจะอยู่แต่ใจผมนะ ใจผมนะเก็บสมิธโลเอ็ดดี้ปล่อยเหอะ <laughs> เอ็ดดี้ปล่อยเหอะนะอันนี้ความคิดผมนะนะครับอีกคนนึง อีกคนนึงครับที่ได้รับความสนใจทั้งทั้งจากนิวคาสเซิลและจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกก็คือ <laughs> พี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกครับตอนนี้คาดว่าราคาน่าอยู่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ นะ มันมีการคาดการณ์อย่างนี้ พี่ชินโก้เนี่ยเข้ามาเพื่อมาเติมเต็ม มาช่วยเติมเต็ม ในระบบ back invert ที่พี่ต้าต้องการตอนนั้นมากๆ แล้วก็คนที่จะเข้ามาช่วยในการเล่น back invert ก็คือพี่โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ นะครับ เข้ามาโอเคนะ ปีสองปีแรกก็เห็นอยู่ว่าเขาสามารถมาช่วยทีมได้นะครับ เพื่อช่วยเข้ามายกระดับทีม ความคิดเห็นผมนะอ่า แต่หลังจากที่ตอนนี้ตอนนี้หลังจากที่พี่โก้เข้ามาช่วยยกระดับทีม ตอนนี้หลังจากที่เราได้หลายๆคนมาทีมมันยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งละ ทีม Arsenal ยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งละและดูเหมือนว่าพี่โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้จะไม่สามารถยกระดับตามทีมได้ความคิดเห็นผม อาจจะมีจุดอ่อนบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ นะและเดี๋ยวเรามียูเลียนทิมเบอร์เรามีทาเคโรโทมิยสุแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะมีใครเข้ามาใหม่ ก็เลยมีข่าวว่า ถ้าได้รับความสนใจและมีการเสนอขึ้นมาจริงๆอย่างน้อยสามสิบเก้า สี่สิบอะไรเงี้ยโอกาสมีแนวโน้มที่จะปล่อยก็มีเหมือนกันเพราะ Arsenal ก็ต้องการระดมทุนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ไว้หลังปิดฤดูนะก็มีข่าวเข้ามานู่นนี่นั่นนะครับก็มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติจริงๆต่อให้ตอนนี้ทำเรากำลังมุ่งมั่นอยู่นะทีมบอร์ดทีมบริหารทีมสเกลเองก็ต้องส่งรายงานมาแล้วว่าใครน่าสนใจใครยังไงผมเพิ่มีการส่งไปพูดคุยอะไรแล้วด้วยเพียงแต่ว่าข่าวมันยังไม่ออกมาเท่านั้นเองนะจะไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน้างานไม่ได้ก็เหมือนกับรายๆของพี่ข้าวดิแกนไลท์เห็นไหม ติดต่อกันมาตั้งร่วมครึ่งปี ใช่ป่ะตั้งร่วมครึ่งปีตั้งแต่ฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกที่กาตาร์จนกว่าจะมา accept เอามาเปิดตัวกันจริงๆก็คือตอนที่ปิดฤดูกาลไปแล้วนะเขาก็มีการพูดคุยกันไปแล้วเพราะฉะนั้น มันมีหลายคนมีหลายเคสที่พูดคุยกันมา ก่อนหน้านี้แล้วก็มา accept มาเปิดตัวตุ้มตามตุ้มตามเลยเพราะนั้นเราไม่สามารถรู้ได้หรอกครับ ทางทีมของเราเองก็ต้องทำการแบบระมัดระวังและให้เป็นความลับมากที่สุดเพราะว่าอะไรถ้าคู่แข่งรู้ ก็อาจจะมีการลอกการบ้านได้เหมือนบางทีมที่เคยทำมา <laughs> เหมือนบางทีมที่เคยทำมาเออนะมาลอกการบ้านเราเยอะมากนะครับแล้วก็ได้การบ้านไป <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะนะก็เช้านี้ก็คงจะประมาณนี้เอาเอางี้ ตอนนี้ที่มีข่าวกับเรานะเอาชื่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะกันบูโรกิมมาไลก็มีเห็นป่ะอ่าบูโรกิมมาไลของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ในไลน์ของ อ่าใครอ่ะเดี๋ยว ทำทำเวลาเดี๋ยวไว้ไว้มีจังหวะนะครับมาตินซูเบียนดี้คนหนึ่งนะแฟรงกี้เดยองก็มีอ่าแฟรงกี้เดยองก็มีเอามาดูโอนาน่า โอ้โหคนนี้ก็แหม <laughs> นะนะแล้วก็ยูซุฟโฟฟาน่าพวกนี้ก็มี ที่เป็นข่าวเกียวเคเลสอีกอืมอเล็กซานเดอร์อิซักแม้กระทั่งอีแวนโทนี่นะครับตอนนี้มีข่าวอยู่พวกนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาได้ไป พูดคุยถึงไหนกันละบ้างนะบางทีก็ต้องปฏิเสธก่อนตัวนักเตะถ้าอาจจะได้พูดคุยแล้วก็ต้องปฏิเสธก่อนเพราะอะไรเดี๋ยวมันจะกระทบไงมันจะกระทบ <laughs> มันจะกระทบนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวว่ากันอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ของ คลายแวตซึ่งเขาได้ไป ไปสัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่ง นะไปสัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งอันนี้ภาพภาพจากการที่เขาไปนั่งสัมภาษณ์นะ การที่เขาไปนั่งสัมภาษณ์แล้วก็ผู้สื่อข่าวที่เป็นพิธีกรสุภาพสตรีก็ได้ถามคลายฮาแวตเออก็ดีนะผมว่าผมว่าเขาสัมภาษณ์ดีอ่ะ ผู้สื่อข่าวเขาถามว่า คุณคลายฮาแวต ถ้าเผื่อจะต้องเลือกนักเตะจากทีมเก่า ได้หนึ่งคนเพื่อมาร่วมทีม Arsenal ทีมเก่าก็คือเชลซี นะครับถ้าให้เลือกนักเตะหนึ่งคนจากทีมเก่าเนี่ยคุณจะเลือกใครอ่าคลายฮาแวต โดนยิงคำถามนี้คลายฮาแวตตอบว่า ไม่มี ไม่มีไม่มีสักคนน่ะ ผมมีความสุขกับทีมชุดนี้ในชุดของ Arsenal ปัจจุบัน เรามีทุกๆคนที่เราต้องการอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องการใครโดยเฉพาะจากทีมเก่า <laughs> โคตรฉลาดตอบเลย ดี เอ็น เอ พิต้าชัดๆเห็นไหม พิต้านะนอกจากที่วางแผนมีเทคนิคมีจิตวิทยาอะไรต่างๆเนี่ย เรื่องการวางตัวในโลกโซเชียลเรื่องการวางตัวต่อหน้าสาสาธารณะ public ต่างๆเนี่ย ผมว่าสิ่งเหล่านี้ Arsenal ได้สอนนักเตะอย่างแน่นอนครับในการทำเวิร์กช็อป มันสำคัญนะครับ โปรไฟล์ของคุณเป็นยังไง โปรไฟล์ของคุณเป็นยังไงในสนามคุณเป็นยังไงในสนามซ้อมของคุณเป็นยังไงเลยโลกโซเชียลของคุณควรจะเป็นยังไงและในที่ public คุณควรจะเป็นยังไงผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บรมกุนซือต่างๆที่เป็นเอกอุไม่ว่าทั้งเป็นป๋าเวนเกอร์แม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ที่เขาจะให้นักเตะแตกแถวไร้วินัยไม่ได้เลย คุณสังเกตดูนักเตะแมนยูรุ่นเก่านะไร้วินัยหน่อยเดียวนะมีภาพแบบเมาปิ้นมีอะไรอะไรออกมาในทั้งทั้งที่ในช่วงการแข่งขันหรืออะไรนะโอ้โหเซอร์อเล็กนี่ควันออกหูเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมว่าพี่เมเกต้าได้สอน ได้สั่งนะแล้วก็กำชับแน่ๆว่าในการให้สัมภาษณ์หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคุณจะต้องยังไงโดยเฉพาะการที่จะไม่พาดพิง ถึงคู่ต่อสู้ ต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้ทั้งก่อนเกมและหลังเกม นี่คือสิ่งที่ผมว่าเขามั่นใจว่าเขาจะต้อง ใส่อย่างนี้อย่างแน่นอนเพราะนั้นเราจะไม่เห็นคำพูดลบๆเลยถ้าเมื่อมีนะรับรองเลยไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามมันเอามาแล้ว มันเอามาขุดแล้วมันขุดเอามาเล่นแล้วแต่เราจะไม่เห็นจากปากทั้งปีข่าวดีแคนไลท์ทั้งมาร์ตินโอเดนการ์ดนู่นนี่นั่นเห็นไหมถามว่าเป็นยังไงอีกสองแมตช์สามแมตช์ที่เหลือยังมั่นใจบอกผมมั่นใจ นะผมมั่นใจนะกัปตันเดนการ์ดเมื่อวานพูดนะ มั่นใจทีมของเราจะเก็บชัยชนะสองแมตช์ที่เหลือได้แต่ว่าที่เหลือ ก็คือสนามอื่นหมายถึงทีมซิตี้เขาไม่ได้พูดเลยว่า เฮ้ยจะต้องหวังว่าฟูลแลมจะต้องไปอ่าหยุดแต้มนะสเปอร์จะต้องหยุดแต้มเขาไม่พูดเลยเขาบอกว่า เขาอ่ะขอทำหน้าที่ของสองแมตช์ของเขาให้ดีที่สุดและมั่นใจว่าจะเก็บได้ในขณะที่สนามอื่นเขาไม่สามารถที่จะไปควบคุมที่จะไม่ที่จะไม่ไปอ่า มีอะไรไปไปทำไปยุ่งอ่ะ ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขานะขอทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดเพราะสนามอื่นเราไม่สามารถควบคุมได้นี่คือการให้สัมภาษณ์นะถ้าลองให้สัมภาษณ์แบบอ๋อผมคิดว่าฟูลแลมจะต้องแบบ เอ่อ ยัดเยียดความปลอดภัยให้กับแมนซิตี้เลยสเปอร์คงจะต้องทำหน้าที่ เขาไม่ยุ่งเลยเห็นไหมเขาไม่แตะเลยนะเขาตอบแบบเป็นไกลๆว่าสนามอื่นมันไม่สามารถควบคุมได้ปล่อยให้เป็นไปตาม ตามกาลเวลาตามสถานการณ์หน้างานแล้วกันเห็นไหมสังเกตนะการพูดอย่างนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะอ่ะยินดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับทิ้งท้ายวันนี้ยินดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็ เมื่อวานก็บุกไปย้ำแค้นเมื่อคืนนี้บุกไปย้ำแค้นปารีสแซงต์แชร์แมงไปอีกหนึ่งลูกก็ทำให้สกอร์รวมเป็น สองศูนย์ ดอร์ทมุนด์เสือเหลืองครับโอ้โหผลงานในฟุตบอลบุนเดสลีกาก็ไม่ก็ดีนะแต่บุกเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับเดี๋ยววันเดือนพฤษภา ก็บุกมาที่เวมบลีย์มาเป็นทีมรอชิงชนะเลิศแล้วโอ้โห มารอชิงชนะเลิศแล้วนะครับใครจะนึกนะเสือเหลืองนะเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แชมป์ครั้งแรกก็ตอนชนะจูฟนะโอ้โหสมัยตอน ตอนพวกลาสลิเคนตอนโอ้โหปีเก้าสิบน่ะเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเท่าไหร่วะน่ะ ยิงแบบยิงลูกไกลชนะจูเวนตุสโอ้ตอนนั้นไปเข้าชิงกับจูเวนตุสโอ้โหหลายปีแล้วหลังจากนั้นก็เคยเข้าชิงกับบาเยิร์นมิวนิก ช่วงของอ่าพี่เจเก้นคล็อปนี่แหละเออจำได้ชิงกับบาเยิร์นแล้วก็ถูกอาเรนอาเยนอาเยนล็อบเบนของบาเยิร์นเป็นเยอรมัน Dream Five Final ไงตอนนั้นแล้วก็ถูกบาเยิร์นเนี่ยชนะไปอาเยนล็อบเบนมายิง นาทีท้ายๆมั้งแล้วทำให้แพ้ไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปนะครับใช่เจเก้นคล็อปนี่แหละตอนนั้นเจเก้นคล็อปเป็นโค้ชอยู่อ่านะแล้วก็ ปีนี้หลุดเข้ามาชิงชนะเลิศอีกทีมหนึ่งแล้วเป็นทีมแรกนะครับรอผู้ชนะคืนนี้ ระหว่างเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเสมอกันมาสองประตูต่อสองในแมตช์แรกวันนี้เล่นที่ซานเดียโกเบอร์นาบิวนะครับก็ พลาดไม่ได้ผมว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สนุกแน่นอน ไปดูครับว่าไอ้เจ้าวิซุจูเนียร์ไอ้เจ้าจูดเบลลิงแฮมนะไปดูโทนี่โครสไปดูอ่าลูก้าโมดริชดูพวกเนี้ยว่าเขาแม่งเล่นกันยังไงบอลระดับเทพๆในการนำทีมของอันเชลติกับบาเยิร์นก็ <laughs> นะอย่างที่เห็นนะครับว่า เขาก็มีดีเหมือนกันไม่งั้นเขาไม่มาถึงตรงนี้ได้วันนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างอันเชลติกับโทมัสทูเคิล โทมัสทูเคิลนะครับ และโทมัสทูเคิลมีข่าวด้วยนะ มีข่าวด้วยว่าอาจจะมาแมนยูโอ้โหตอนนี้ข่าวแม่งเต็มที่เลยนะมีข่าวโทมัสทูเคิลอาจจะมาแมนยูจะสลับกับเทนฮาก ก็เดี๋ยวต้องตามกันไปนะเดี๋ยวคืนนี้ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองกันดูซิว่าใครจะไปเข้าชิงกับดอร์ทมุนด์จะกลับมาเป็นบาเยิร์นไหมมาพันเป็น dream ไฟ dream match final อีกครั้งหนึ่งไหมหรือจะเป็นราชันชุดขาวเข้าไป อีกครั้งหนึ่งโอ้โหเพราะนั้น สนุกจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดตอนที่ห้วยนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็คงจะหาอะไรพักผ่อนกินอะไรสบายๆหน่อยนะอากาศดีๆด้วยไม่ร้อนก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกันครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยครับฝากผลิตภัณฑ์ไว้ในอ้อมใจด้วยเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับบุมดีแดกนะครับหนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดหกร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยจริงๆใช้เถอะดีมากๆว่าแล้วขอกระดกหมดแก้วก่อน อือหือ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ